ค่ะในวันที่ห้าพฤษภาคมนี้พระราหูท่านจะยกย้ายจากราศีมีนมาสู่ราศีกุม ในตำแหน่งเกษตราธิบดีและปกิณกะโชคในรอบสิบแปดปี เรามาดูกันว่าราศีใดที่จะได้รับผลดีอย่างชัดเจน เริ่มต้นเลยท่านมาสถิตที่ราศีกุมนำความหนักแน่นมั่นคงมั่งคั่งโชคดีมาสู่ราศีกุมแน่นอน เพราะท่านกลับบ้านตนเอง ในตำแหน่งเกษตราธิบดีและประกิณกะโชคงดงามยิ่งนัก ราศีต่อไปคือราศีเมษ เพราะว่าราศีกุมเป็นเรือนลาภะโชคลาภ ราศีเมษจะมีความหนักแน่นมั่นคง มีโชคมีลาภ ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก ราศีต่อไปคือราศีพฤษภ พระราหูสถิตอยู่ในเรือนกัมมะจะมีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคง มีโชคมีลาภเกี่ยวกับการงานโดยตรง เพราะเรือนกัมมะนี่คือจุดจอมฟ้า ดาวพระราหูจะอยู่เหนือศีรษะของชาวราศีพฤษภ ต้องดิ่งมาเลย ให้โชคให้ลาภให้ความมั่นคงมั่งคั่ง การต่างประเทศแดนไกลมีความเจริญรุ่งเรือง และราศีต่อไปก็คือราศีสิงห์ ดาวพระราหูยิงตรงมาเลยที่ราศีสิงห์เนี่ยก็จะให้ ความมั่นคงมั่งคั่งโชคลาภแก่ชาวราศีสิงห์ และที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลต่างประเทศแดนไกล จะประสบความสำเร็จยิ่งนัก ต่อไปราศีตุล พระราหูสถิตอยู่ในเรือนปุตตะ เพราะฉะนั้นจะก่อเกิดสิ่งใหม่ๆและประสบความสำเร็จ มีบุตรหลานบริวาร ริเริ่มกิจกรรมกิจการใหม่ๆ การลงทุนใหม่ๆ ก็จะประสบความสำเร็จ มีโชคมีลาภ ต่อไปราศีธนู พระราหูเป็นสาม พระภูบาลให้สถานยศและเงินทอง โยกหน้าแก่ลัคนา ให้คุณเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ที่จะส่งผลความเป็นเกษตราธิบดีและปกิณกะโชคมาสู่เจ้าชะตา ต่อไปราศีมังกร ได้เยอะได้มาก ค้นเงินโชคลาภความมั่นคงมั่งคั่งและปกิณกะโชคเนี่ย โชคแบบฟุกๆเนี่ยขนมาให้เลยในรอบสิบแปดปี เพราะฉะนั้นราศีที่อาจารย์กล่าวมาคือราศีกุม ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ ราศีตุล ราศีธนู และราศีมังกร จะได้รับผลจากการยกย้ายครั้งนี้แบบเต็มๆเลย และยิ่งเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงต่างประเทศแดนไกล เอ ไอ ธุรกิจออนไลน์ ก็ดูไว้นะ แต่ดูดีๆนะ พระราหูเป็นธาตุลมผู้ยิ่งใหญ่ เวลามามาเยอะ เวลาไปอาจจะจากไปเยอะก็ได้ ก็ต้องรีบขวนขวายเอาไว้ให้ดีๆ ก็ขอให้ทุกๆราศีเนี่ยได้รับอิทธิพลในทางบวกจากดาวพระราหูที่ยกย้ายในวันที่ห้านี้ การไหว้พระราหูเนี่ยเราไหว้ที่บ้านก็ได้ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ในเวลาประมาณสองทุ่มหรือเที่ยงคืน ไหว้ของดำแปดหรือสิบสองอย่าง ของกินของใช้ที่เน้นสีดำๆเทาๆก็ได้ อย่างเช่นข้าวดำ เป๊ปซี่ เฉาก๊วย อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ขอให้ทุกๆท่านได้รับพลังจากการยกย้าย ของดาวพระราหูในครั้งนี้กันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ